ความเร็วอะไรชอบความเร็วอะไรไหม
Original
จะเอาแบบ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมกูฆ่ากันไม่ได้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังเหรอยังเหรอ
เอ้ยเพิ่มความเร็วหน่อยได้ปะความเร็วการวิ่งอะ
สองไหม
สมมติว่าเราก็กด
มันได้เกมรถแข่งมาเนี่ย
ตึ๊ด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 
มีคนเข้ามาใหม่ มาแล้วว่ะ
ร้อนเลย ตึ๊ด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  แค่นี้ก็เจ็บคอแล้วสัส
มันบอกว่าไม่รู้อะ
ไปละ
I love you, Kitchen Gun!
Impostor มึงตาย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่เกม Among Us นะฮะ ตอนนี้อยู่กับใครก็ไม่รู้ นะครับ แล้วก็มีเพื่อนมาอีก3คนนะครับในวันนี้ เราก็เป็น Impostor เรียบร้อย เฮ้ย อะไรวะ
อ้าวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ้าว
วะ
เกิดอะไรขึ้นใครกด
สีฟ้ากดอ่ะฟ้าอ่อน
ด้วยอะ
ว่า
เขาต้องการอะไร
วัด
ตั้งแต่เริ่มเลยนะ
เกม
อะไรมันใช่ปะ
มันบอกว่าอยากได้ speed เหลือแค่ 1.75
ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจให้มันเถอะ
กูเหลือเหี้ยโหวตแม่งเลยสัสเฮ้ย
เฮ้ยโหว ตแม่งทิ้งไปเออโหวตแม่งทิ้งเลยโหวตแม่งเลย
เชนี่ไม่ต้องอยู่ไอ้สัส
นี่ไง นี่ไงโหวตมันทิ้งเลย
เหี้ยทำตัวมีพิรุธเหรอ
คือว่ามึงจะบอกว่าถ้ามันเร็วไปมันจะฆ่าไม่ทันหรือยังไง มันจะฆ่า
ไม่รู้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 
ไอเนี่ย
ไม่รู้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 
โหวตมันทิ้งไปเลย
เฮ้ย
ไม่รู้ไม่รู้
ใช่กัน
ด้วย
มันบอกว่า
ตี้ปะ
สารเตียพวกนี้
impostor จะฆ่ามันเลย
ใช่ใช่
ไข่
โนสกิปเนี่ย
ไปละ
ไปแล้วไปไม่กลับ
ไม่ไปแล้ว
แตกหนึ่ง
พอหากดมัวสวยอ่ะ
มาสนุกจริง
คิดไปแล้ว
จะฆ่าใครกันดีนะไอเอิร์ธมันน่าจะชื่อโอโลนะฮะเดี๋ยวตามมันกัน ไปไหนกันหมดวะ นี่ไงไอเอิร์ธไง ฆ่ามัน แล้วก็ลงท่อ วัด
อะไรเนี่ยโอ้โห
หือ หายถึง 4 คนเลยนะ
ยิงแต่
ที่มันไม่ต้องมันไม่ใช่คนดีเฮีย
Orange
เปรมไงเปรม
อ้าว อ้าว
เอ้า orange ใครวะอ้าว
เอ้ยโอโรนี่ใครวะเอิร์ธเหรอ
ใช่ไอ้เปรมมึงอยู่ไหน
ฮะ
มึงอยู่ไหน
ก็อยู่ด้านล่างไง
ตั้มอ่ะ
ฮะกูอยู่ตรงเครื่องไฟฟ้า เฮ้ยทำไมกูไม่รู้อ่ะกู
กูว่าไวเปรม
skip โหวตกูไม่รู้
โอ้โหกูแค่เล่นเล่นแค่นี้
ไวเปรม
I don't know อ่ะ
ว่าเปรม
อ้าว
กูไม่โหวตใครอ่ะคิดดูดิว่ากูไม่โหวตใคร
กันสึ กันสึไปแล้วกันสึ บาย ตายไป2นะฮะในกลุ่มของพวกเรา <laughs> ตอนนี้ตายไป2แล้วตอนนี้ กันตายแล้วเหลือแต่ไอ้เปรม
ไอ้กัน
นะครับเราต้องฆ่ามัน นี่ชุบชับชุบชับหมดเลยเนี่ย ตามเดี๋ยว ตาม impostor เราไปดีกว่า นะฮะเราจะได้มีพยานไง genius อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ แต่กูอ่ะ
Black
กู
เฮ้ยมันคาใจมึงอะ
เป็นคนดี
คาใจสีดำอะคาใจมึงอะเปรม
โอ้ย
มันคาใจมึงอะ เกิดยังไงดี ยังไงดี
เอาเลยกูตามน้ำเอาเลย
Yes let's do it เอ้า ไม่เว้ยกู skip โหวตเว้ยกูไม่รู้เรื่อง
กูก็ skip เหมือนกันเพราะกูไม่ได้เป็นคนฆ่าและกูก็เป็นคนดีด้วย
กูไม่รู้กูกำลังวิ่งอยู่ไง bye เปรมกลายเป็นอนาคินไปซะมึง อย่า ตอนนี้ทั้งตีเราตายหมดแล้วนะฮะ
กูบอกว่าเป็นคน โอ้โหเหี้ยเอ้ย
ว้าว
ไอ้วะ
อร่อยจริงๆ
ไอ้ม่วงอ่ะ ไอ้ม่วงมันอยู่ฝั่งมึงเหรอวะ
<laughs> อร่อยจริงๆ
เหี้ยแม่งปั่นทั้งกูทั้งไอ้เปรมเลยครับ
อืม
กูเป็นเชื้อนะกูเป็นยุโตะนะยุโตะนะก็ ช่วงนี้ประชาชนก็ช่วยๆกันนะ ช่วยๆกันนะ อย่ามาหัวเราะผมผมชื่อยุโตะนะยุโตะ โอ้โธ่ หัวเราะผมได้ไงเนี่ยฮะ ผมคือยุโตะนะ ช่วยๆกันนะประเทศชาติเรามีปัญหาก็ช่วยๆกันนะช่วยๆรับผิดชอบนะ พาเอาเชื้อไวรัสโควิดมาในประเทศเราก็ช่วยๆกันรับผิดชอบนะ ประเทศชาติจะได้เจริญเจริญนะ
เอาความเร็วเท่าเดิม
กูเอามีดอยู่บนหัวกูแทงได้ป่าวะ
จะปิวเนี่ย กว่าจะฆ่าต้องสโลว์
สวัสดี สวัสดีท่านสมาชิกวุฒิสภาที่มาใหม่นะ สวัสดี2021นะสวัสดี
โอ้อัปเดตว่ะอัปเดต2021แล้วว่ะ
2021
2077
เฮ้ยเอาตี้เรายืนข้างหน้าดิยืนกับยุตโตะดิจะได้รู้ว่าใครเป็นใคร
สตาร์ทเลย
มายืนมาข้างล่างยืนข้างล่าง
สตาร์ทเลยสตาร์ทเลย
ยืนมาข้างล่าง
เฮ้ยแป๊บนึง
สตาร์ทเลย
สี่คนน่ะสี่คนน่ะ
เฮ้ยมีคนตกลบว่ะ
มึงจะรวมร่างกันทำไมเล่ายืนแยกกันสิ
เออ
มึงก็ยืนแยกกันสิกูจะเอาไปแยกจะแยกทำเป็นรูปแยกมึงแยกกันสิมึงแยกกันสิมึงแยกกันดิ
อ๋อ
กูนิ่งสุดแล้วเนี่ยยืนนิ่งๆเลยนี่
เออ
ไอ้แค่สีฟ้าไม่อยากมีส่วนร่วม
ไอ้เหี้ยนี่ออกไปดิ
เราไป
แล้วก็ลงกันหมด
โอ้ยเอ้ย
กดเลยกดเลยกดเลย
ยังไง
เชี่ยนี่
อ้าวรอบนี้เราเป็น ลูกเรือ มา
ส่ง จืด
เราตามไปกันดีกว่าไอ้กันบอกว่าตานี้เขาจะ ขึมมาแล้วครับ ตามไปกันเนี่ย กันสีส้มนะฮะ แล้วก็เปรมสีเหลืองเอามันทับไฟ ทิป ไม่ซ่อมไฟซ่อมไฟ ซ่อมยังปะยังไง เย่ โอเคตอนนี้ยังไม่มีใครตาย ตอนนี้มี quest ยังไงเล่นยังไงนะ ตอนนี้ต่อสายไฟใช่ไหม easy นี่ไง เฮ้ยตรงนี้ไม่มีเพื่อนเราเลย แย่ละ เฮ้ยตรงนี้มีถังน้ำมันด้วย เติมแป๊บ คือตอนนี้เรายังไม่เจอเพื่อนเลยนะฮะเพื่อนเราหายไปหมดแล้ว4 คน 3 คนเจอเอิร์ธเว้ย ยังอยู่ครบไหมเนี่ย เฮ้ยมันดับไฟอีกแล้ว เปิดไฟเปิดไฟ ตัวนี้เลย2021ไปเลย ต่อสายไฟเหมือนเดิม ไอเอิร์ธไอเอิร์ธ เพื่อนเฮ้ย อย่าบอกนะว่า เฮ้ยมันล็อกประตูอย่างนี้ เฮ้ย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 น่ากลัว ไอ้เปรมเปรมสวัสดี เฮ้ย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  มานี่มานี่กู ไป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  ดับไฟอีกแล้วต่อสายไฟ แม่งเอ้ย
เจอตรงไหนวะ
มาดาระกูไปแล้วไอ้เหี้ย
กูกด report เอง เจอสีน้ำเงินตาย
ยังไงวะเพื่อนยังไงวะ
มาดาระ มาดาระกูไปแล้ว
สีน้ำเงินตาย
เปรมเจอที่ไหนวะเปรม
ไอ้ กูจะบอกไงดีอะ ตรงมึงเห็นจุดเริ่มต้นใช่ปะแล้วก็เดินลงมาด้านล่างอะซ้ายมือเอ้ย
อ่า
ซ้ายมือในเกมแต่ว่าขวามือกู งงไหม
งง งงกูงงงง
เออมันว่ามันไม่ไกลจากจุดเริ่มต้นน่ะ
โอเคโอเค แถวแถว cafeteria ปะ
ตรงไหนวะ
มันบังอยู่อะ
แหม
ห้องแอดมินเหรอหรืออะไร
เว้ย
O2 ที่มันเป็นห้องที่มี O2 อะ
อ่าโอเคโอเค
เออกูเห็น O2 อยู่เล็กๆเนี่ย
อ่ะแล้วมึงเห็นใครออกมาไหม
ไม่กูเห็นมันนอนกลิ้งอยู่คนเดียวเนี่ย
อาจจะมุดไปแล้วก็ได้นะเว้ย
เออ
คิดว่าไงวะ
ท่านสมาชิกวุฒิสภาเลือกใครฮะ
ไม่บอกว่าเอเว
กู skip
กูจะคิดว่าน่ะหลักฐาน
ไม่รู้อ่ะกูไม่รู้เหมือนกัน
งงว่ะ แล้วเมื่อกี้มึงเดินตามกูมาไอ้เปรมไอ้เหี้ยฮะ
ตอน
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
แต่กูสงสัยไอ้ตั้มนะ
ใจเย็น
เดินตามกูผิด
ใจเย็น
เดินตามกูผิด
แต่กูสงสัยไอ้ตั้ม
เฮ้ยผมผิดอะไรฮะผมผิดอะไรปะโถ ผมไม่ได้ผิดอะไรเลยนะ
ใครโดนอ่ะ
ไม่มี
skip skip
โอ้ยเจ็บคอ
ไอ้เหี้ยไปผิดทางไอ้สัส
เฮ้ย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 ปิดไมค์ ก็ได้ตายนะ เติมน้ำมันเสร็จแล้ว เชียเอิร์ธมา กูตายกูตายแน่โอเคหนีไปแล้ว โอเครอด เราจะเดินหน้าทำ quest ต่อนะเราสายทำ quest 2 ปีปี 2021ไอเอิร์ธมาไอเอิร์ธมากูตายกูตายกูตายตายแน่รอด เติมน้ำมันต่อนะฮะ เติมน้ำมันต่อนะฮะจังหวะนี้ ชึบ มี2021ออก มีคนตายแน่ๆเราต้องไปที่ ห้องกดให้ได้ กด ว่าแล้วต้องมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น ปี 2021ตายไปแล้วแล้วก็ออกเกมไปแล้ว
ยังไงครับ ไม่งั้นแล้วก็
เฮ้ยเดี๋ยวตอนที่กูเดินไปเติมน้ำมันอ่ะกูเดินผ่านไอ้2021เว้ยแล้วมันก็เข้าห้องไฟฟ้าใครอยู่ห้องไฟฟ้าบ้างวะ
กูเดินสวนกับ2021มาห้องไฟฟ้า
2021
กูไปเติมน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายสุดของ map อะ
2021โดนฆ่าเหรอ
ใช่มันเดินสวนกูแล้วมันก็ออกเกมแสดงมันตายแล้วเว้ย
เอ็ดขอโทษ
พี่ตั้มแต่ทำไมกูเดินจากฝั่งซ้ายแล้วอยู่ดีมึงมาอยู่ตรงโถงกลางไวมากเลยวะ
เอ้า
กูเดินสวนกับมึงตรงห้องกล้องวงจรปิดอะ
ใช่ใช่กูสงสัยมาตั้งแต่ตายแล้วนะ
พวกกูควรทำยังไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้ยกูสงสัยสีเขียวกับสีน้ำตาล
เฮ้ยเธอต้องสงสัยกูอะเธอต้องสงสัยผมด้วยเหรอฮะ
กูว่ามึงแน่เลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ผมนะ
ไป
นะไม่ใช่ผมนะ
ไปไป
skip เหรอ
การตัดสินนี้ขอลงทัณฑ์เจ้า
ตาลเหรอ
เอ้ยโน
ฮัลโหลเรื่องอะไร
ผมไม่ได้ทำ
ไอ้สีเขียว
ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ทำนะ
เฮ้ยมึงว้ามาอยู่โถกลางได้ไง
ผมไม่ได้ทำนะ
โดน
ผมไม่ได้ทำ
โดนแน่ๆ
นี่คุณเกลียดผมขนาดนั้นเลยฮะฮะ
ยูโตะ
ขอโทษแค่รัฐประหารไม่กี่รอบเองนะ
ใช่
กูเหลือ quest เดียวนะแบบกูเหลือ
ออกไป
quest เดียว
ออกไป
โน
ออกไป
ไอ้เชี่ยนี่
ยูโตะเหรอ ยูโตะ
เฮ้ยเฮ้ยรอดรอด
ไอ้เหี้ยเสมอไอ้สัส
เฮ้ย
คนดีเขายังอยู่เว้ย
เชี่ยนี่เหมือนใครสักคนน่ะยังอยู่อ่ะ
เหลือตัวเดียวคนเดียว
มันต้องเป็นใครวะ มันเหลือคนเดียวอะ ไอ้เปรมปะ ไม่น่าใช่นะ แล้วไปห้องแอดมินก่อนเรามี quest เปรมแน่เลย ว่าเปรมแน่เลย ใช่ไหม ใช่ไหมวะ รูดการ์ด ทุกคน ไม่ได้ ไม่ผ่าน ต้องเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ไม่ได้ <laughs> เล่นยังไงฮึบจุ๊บไม่ได้ หนึ่งสองฮึบไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ แม่งเลย เร็วๆสิ too fast and try again เร็วๆเร็วๆช่างแม่งไปละ ไปทำ quest ดีกว่า ตอนนี้รู้สึกว่าเอิร์ธมันสงสัยผมนะฮะ แย่จริงเลยผมไม่ได้ทำอะไรผิดทั้งนั้น ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ไม่ได้ทำอะไรผิดทั้งนั้นนะ เอ้ยสีแดงสีแดงสีอะไรสีเหลืองเหรอ ไปไหนกันแล้วนะ มาดูกูทำ quest นี่ ไม่ไง เห็นไหมทำ quest อันนี้เหลือผมเหลือห้องแอดมินอย่างเดียวแล้ว เอ้ย หรือจะเป็นไอเอิร์ธวะ ไม่นะถ้ามันเป็นมันมันฆ่าเราได้ตั้งแต่แรกแล้ว ใช่ไหม น่าจะไม่ใช่เอิร์ธ เป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องไปห้องแอดมิน มีคนดูกล้อง ดีไหนมีหลักฐาน
โอ้ยเอ้ย
ตั้ม
ใครดูกล้องวงจรปิดวะ
ตั้มมึงเชื่อกู มึงเชื่อกูมึงเชื่อกู
เฮ้ย เฮ้ย เป็นมึง ไอ้กันกูว่ามึงกูว่ามึงเพราะกูมาเดินห้องแอดมินอยู่เว้ย แล้วมีคนดูกล้อง
มา
ไอ้เปรม
แล้ว
กูเอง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 ไง
มีคนดูกล้องเว้ย
กูเองกูเองดีเคนะ
ว่าไอ้กันกูว่าไอ้กันแน่นอน
ไอ้ที่ เอ็ดควย
ไอ้เปรมเป็น
มึงเชื่อกู
ออก
ไอ้กันแน่
ไอ้เปรมเป็นเชื่อกูเว้ย
ไอ้กันแน่
เออกูเองมาเชื่อกูเลือกกูอ่ะเชื่อกูเลย
ไอ้กันแน่ไอ้เหี้ยไอ้กันแน่
ไอ้ปีม
เป็นมึงแน่เว้ยเป็นมึงแน่เว้ย
เออกูเองเลย กูเอง
มึงใส่อะไรกู เดี๋ยวฟัก
ไอ้ต้องมึงไอ้เด็กเหี้ย
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว ไอ้เหี้ย2021
เอ้า what the fuck
ออกทำเหี้ย
มึงไม่เชื่อกูไอ้สัส
2021แม่งออกทำไมก็ไม่รู้
ก็มึงใส่ร้ายกูอ่ะ สองรอบแล้วไอ้เหี้ย
มันยัง
ข้าไม่เนียนเลยไอ้สัส
2021มันจะออกทำไมวะ
กูก็จะติ๊กกับไอ้เหี้ยเปรมกูก็เชื่อใจแม่งซื้อใจกูไอ้สัตว์ เด็กเหี้ย
แต่กูไม่ใช่คนอย่างนั้นกูไม่ใช่คนอย่างนั้นกูแบบอยากเก็บไว้ไงอยากเก็บไว้
ไอ้เชี่ยนี่ใส่ร้ายกูไอ้พวกเวร
กูเข้าใจผิดไว้ตอนนั้น
กูบอกว่ากูไม่ได้ทำอะไรผิดนะแต่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดจริงไหม ปะโท
โอ้ย2021อ่ะมันเป็นไอ้เหี้ยแล้วมันออกแม่งไม่ยอมฆ่าใครเลย เอ้ยมันฆ่าไปตัวนึงนะ
สวยจัด
มันไม่เห็นมึงฆ่าใครบ้าง
กูฆ่าตัวสีน้ำตาลไปตัวหนึ่งกลางห้องโถงเลย